สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะสำหรับวันนี้แนนจะพาเพื่อนมาทำการปลูก ถั่วพูริมรั้วนะคะ ซึ่งอันดับแรกจะต้องทำการแช่เมล็ดก่อนนะคะ ในน้ำอุ่น1คืนค่ะ จากนั้นเมื่อเมล็ดพองตัวแล้วนะคะนำเมล็ดมาวางให้สม่ำเสมอในกล่องนะคะ พยายามอย่าให้เมล็ดติดกันค่ะ ในกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ปิดทับอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดฝากล่องให้เรียบร้อยนะคะ วางไว้ในร่ม 1-2 วันค่ะสำหรับคืนวันที่ 1 รากจะเริ่มงอกอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 2 รากจะออกมายาวแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนนำเอาเมล็ดที่งอกที่คัดเอาสวยๆนะคะ มาทำการปลูกลงในดินค่ะ เพื่อให้ได้ต้นกล้าใส่ในถุงดำหรือใส่ใน กระถางพร้อมปลูกได้เลยค่ะ
แนนจะมาลงกล้าของ ถั่วพูค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยได้เวลาลงถั่วพูแล้ว เพราะว่าเพาะไว้นะคะ ประมาณ2สัปดาห์ ถั่วพูของแนนสวยมากเลย แล้วก็กำลังแตกยอดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเอามาไว้ตรงด้านริมนะคะ เพราะว่า เขาเลื้อยนะคะ แล้วก็ถั่วพูเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวคุ้มค่ามากนะคะ อยู่ได้นานด้วย แนนมีถั่วพูทั้งหมด2สีนะคะ ถ้ายอดตัวไหนเป็นสีม่วงแสดงว่าเป็นถั่วพูม่วงนะคะ ถั่วพูม่วงของแนนเป็นถั่วพูม่วงที่ก้านยาวมากนะ ตอนนี้กันเดี๋ยวทำร้านให้เขานะคะ ปลูกตรงริมรั้วค่ะ เขาจะได้ไม่รกนะคะ เอาไว้ด้านรั้วค่ะ อันนี้1 2 3ตัวนี้นะคะ แล้วก็4ตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นถั่วพูม่วงนะคะ แล้วก็มีถั่วพูสีเขียวก้านยาวค่ะ ฝักใหญ่นะคะ ฝักใหญ่ยาวนะคะ กำลังทำ ที่ปลูกอยู่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศสวนครัวนะคะ สวนครัวของแนนค่ะ พริกนะคะ แนนก็ตัดยอดออกนะคะ ให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ เขาจะได้ทำเสาให้กับพริกนะคะ เขาจะได้ไม่แก่ค่ะ ตัวนี้เป็นริมรั้วนะคะ แนนขุดร่องนะคะ แล้วก็เอาต้นผักของแนนลงปลูกค่ะ เดี๋ยวแนนจะใช้ดินกลบนะคะ เป็นที่ที่แนน รื้อเอา ต้นหญ้านะคะ มากองทับถมกันไว้ค่ะ แล้วก็ จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น ที่สำหรับปลูกผักได้นะคะ เพราะว่าหญ้าเขาเริ่มจะ ย่อยสลายแล้วนะคะ ปลูกเลย แล้วก็จะทำเป็น ร้านนะคะทำร้านให้เขา รากสวยมากเลย มี2สายพันธุ์แนนปลูกผสมกันเลยนะคะ เพราะว่าแนนมีพื้นที่น้อยนะคะ สวยมากเลยต้นกล้าแต่ละต้น
วิธีทำซุ้มให้เขาไต่ขึ้นง่ายๆนะคะ ก็คือแนนจะใช้ไม้ไผ่นะคะ ตอกลงมา โดยให้ มีมุมอยู่ประมาณ 20-30 องศานะคะ เพื่อให้เขาไต่ขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่อีกตัวนะคะ วางพาดค่ะสำหรับผูกเชือกนะคะ แบบง่ายๆ เพียงด้านเดียวค่ะ
ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นไต่ ตามที่แนนได้ปลูกไว้นะคะ โดยแนนใช้ตาข่ายนะคะ ใช้ตาข่ายติดอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ให้เขาไต่ขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ปลูกไปได้1สัปดาห์ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ยอดสวยมากเลยกำลังไต่ขึ้น ใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีตาข่ายก็ได้ค่ะ ใช้เชือกผูกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเองนะคะ แนนปลูกไว้ริมรั้วเพราะว่าถั่วพลูนี่อายุยืนมากค่ะ แล้วก็เวลาที่ถึงหน้าแล้งเราสามารถตัดกิ่งเขาแล้วให้เขาแตกหน่อขึ้นใหม่ในช่วงหน้าฝนได้นะคะ อันนี้แนนปลูกหน้าฝนแรกเนาะ แล้วก็จะให้เขาอยู่ประมาณนี้ค่ะ สวยเลยนะคะ แป๊บเดียวแค่สัปดาห์เดียวค่ะ ใครนะคะถ้าชอบการปลูกผักสวนครัวของแนนแบบง่ายๆนะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ แนนทำรั้วแค่ริมฝั่งเดียวนะคะ แบบเอียงประมาณ 30 องศาค่ะ แค่นี้พอนะคะ หรือ 20 องศาก็ได้ค่ะ แค่เอียงนิดเดียวนะคะ แล้วเขาก็จะไต่ขึ้นไปเวลาเราเก็บเราก็จะเก็บง่ายนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับใครนะคะ ถ้าชอบการปลูกผักของแนนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ ปลูกผักให้ผสมผสานนะคะ มีหลากหลายชนิดค่ะ ชอบกินอะไรก็ปลูกนะคะ แล้วก็เราก็จะมีผักกินแบบนี้โดยเฉพาะในยุคของโควิดนะคะ ผักสวนครัวมีติดบ้านไว้เลย ไม่ว่าจะปลูกลงดิน หรือว่าปลูกในกระถางก็งามแบบนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ